นี่ฮาวก็สวัสดีครับผมไมค์ครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการดูคลิปอะไรนะหลบแดนปฐมบทไทย analog horror ของเฮเลสเตอร์ทีวีและครับผมก็คือนะมีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่าพี่ครับผมอยากให้พี่ทำไทย analog horror แบบอะไรนะหลบแดนปฐมบทของเฮเลสเตอร์ทีวีได้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมโอเคตามคำขอนะครับ นี่มันหนังหรืออะไร หนังผีเหรอหนังผีสยองขวัญ ทุกคนได้ยินป่ะถ้าไม่ได้ยินจะเปิดเสียงให้นะ อะไรเนี่ยเพื่อความ อะไร เพื่อความปลอดภัยของจิตสำนึกและการปฏิบัติกรรมที่ถูกต้องกรุณาปฏิบัติตามแค่นั้นต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด อย่าฟังเสียงเทศนาเก่าเกิน3ครั้งเกือบ ต่อวัน การฟังซ้ำอาจกระตุ้นกลไกสำนึกย้อนกลับอาจทำให้คุณจำเสียงใหม่แทนคำสอนเดิมได้ เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะโรครู มีใครเป็นบ้าง เป็นแล้วตาย มีพระอนุภาพดูสยองเกิน คุณได้ยินเสียงนางพูดว่าเธอคือผู้ถูกเลือก โปรดหยุดฟังทันที เฮ้ยพายิ้มหลอนไป อะไรอยู่ในนั้นวะอะไรในวงกลมแดงๆอ่ะ อะไรวะเนี่ยพระ ดานดาดพราวพร่างกลาง เวหน แม้ได้ ยนคิดไปว่าแดนสวงยิ่งชวนพิศคิด ฝันเหนือทั้งปวงอาจซ่อนกลพายลวงทุกดวงดาว เซื่องซึมเบื่ออาหารหนาวสั่นปากซีดอะไรอะกูขี้เกียจอ่านนะใครจะอ่านก็อ่านนะครับผม กดติดต่อเราติดต่ออะไร วิทยาบุษบารังสีวกุล ฮิเดโกะ ที่ญี่ปุ่นนี่ โอ้สยองเกินแบบนี้สายใจ สงวนนามสกุลนามสกุลก็ดูสงวน โอ้โหดูดิ น่ากลัวเหลือเกิน เอาออกจากโรง <laughs> โคตรฮา อะไรตรง อันนี้ทำไมพระถึงมีรูเป็นดำๆกว้างๆที่หน้าอกเนี่ย ศีลธรรมคือพัฒนาการแห่งสันราชโอ้โห อะไรวะ เฮ้ย <laughs> หาจริงๆนี่ใครวะน่ะ
ศาสนาสอนให้มนุษย์เป็นอิสระจากการครอบงำของกิเลส สอนให้มนุษย์ปกครองตนเองได้
อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย
สามารถควบคุมตนเองไม่ให้ทำชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง
error แล้วมั้ง
ชื่อ ดร.โนบุโอะ
นี่คนญี่ปุ่นชื่อคนญี่ปุ่น
ยามาดะ ตำแหน่งเดิม ผู้ควบคุมการทดลองภาคสนาม รุ่นปี 2526
2526เหรอ เสียงดนตรีแม่งอะไรหลอนไปไหม
พวกเขาไม่ได้ต้องการความรู้
<laughs> น่ารักไว้เนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
พวกเขา
เอเลี่ยนเจ็ดตาเนี่ย
ต้องการ ความเชื่อที่ผิด และพวกเขาใช้ผม
นี่ก็เริ่มดูหลอนไปหน่อยแต่มันดูเท่อยู่
เป็นผู้แปล ผมเห็น
ดวงจันทร์
เด็กหญิงอายุแค่
เต็มดวงไอ้ภาพนี้ผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักดีนะเนี่ยแต่ยังไม่เห็นหน้าตาเลย
7 ขวบ ร้องไห้ ตอนที่เธอ ถูกบังคับ ให้เข้าร่างกับพญามาร จำลองตัวตนผ่านเทป VHS
คนในบ้านหลอนมากไอ้ขาวๆอ่ะ
แล้วฝัง กลิ่นแม่จริงๆใส่เข้าไป ตอนนั้นผมรู้เลย นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้ว ยายแดง ไม่ใช่ปอบ ไม่ใช่ปีศาจ
ไม่ใช่ปีศาจแต่ว่ามันเป็นปีศาจ
แต่ยายแดง คือเหยื่อรายแรก
แต่นี่ไงปีศาจเนี่ย
และไม่ใช่แค่คนเดียว
มันจะไม่เป็นได้ยังไง
ตอนนี้มันกำลัง ขยายออกไปทั่วทั้งภาคอีสาน
อีสานแต่เราอยู่ภาคกลาง
ไม่ใช่แค่แถบบุรี ถ้าคุณ ได้เทปนี้ ฝังมันลงดิน อย่าให้ใครได้ดู พวกเขามาแล้ว พวกเขากำ
อู้อันนี้ภาพดูชัดเจน เฮ้ย68แล้วนี่วะ เฮ้ยนี่มันเหมือนเกือบว่าจะเป็น humor มากซะมากกว่ามั้งเนี่ยมันมีแบบนี้ดู ภาพนี้ดูเป็นแบบว่าเป็นดูชัดเจนนะเป็นแบบดิจิตอล โอ้ทันสมัยมากเลยครับคลิปนี้ เฮ้ยไวรัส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 ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ โอ้กลับมาเป็นแอนะล็อกเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครไม่ทราบยินดีด้วยคุณผ่านข้อที่9ผ่านอะไร ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ สวัสดีนี่คือพื้นบ้านใหม่ของคุณทักทายอย่างเป็นมิตรแนะนำสมาชิกในบ้านคนอื่นให้รู้จักเพิกเฉย ภาพสวยงามดูปกติดีไม่มีหลอนไม่มีผิดปกตินะครับ วิเชียรและมาริเอะกล่าวว่าหากคุณเลือกเพิกเฉยเราจะไม่เอาหน้ามาให้คุณเห็นอีก นั่นแหละ น่าจะเห็นเฮ้ยคอหายหัวหายคอหาย เสียใจด้วยคุณตาย <laughs> เริ่มทดสอบใหม่เมนูหลัก ภาพหลอนมากพื้นหลัง ประกาศคนหายโอ้โหหลอนนะเนี่ย เพลงเหี้ยอะไร
ไม่มีสวรรค์ สำหรับคุณ
หลบแดนปฐมบทโอ้โหเลือด ไม่เหมาะกับคนที่กำลังกินข้าวนะ
สำหรับคุณสวรรค์ไม่ม
เพลงก็หลอนนะเนี่ย
มีแต่เพลิงในอเวจี มีแต่ไฟเผาไหม้หรือดี
เพลงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะ
มีแต่นรก หมกกอง
อันนี้โอเคสำหรับคุณเฮสเตอร์ทีวีก็ ผมก็นำมา react ใหม่นะครับผม โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องไม้แนวหลักของจีนครึ่งไทยฮ่องกงนะครับก็คือนะที่ผมไม่ได้ทำ YouTube นานนะเพราะว่าผมต้องติดนู่นติดนี่นะครับเพราะว่าผมโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะครับผมก็คือผมก็เริ่มโตแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าอีก2 ปีผมก็ต้องไปเรียนที่มหาลัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่มีที่เรียนนะครับผมก็เลยยุ่งไปหน่อยนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็คือผมไม่ได้หวง เรื่องนี้นะครับก็คือนะผมมีหน้าที่นะครับผมทุกคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผม react อะไรอีกนะครับก็ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบ react ที่ต้องห้ามไหมนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับอย่าให้พี่ พี่ react อันนู้นอันนี้นะครับมันจะวิดีโอมันจะติดเหลืองนะครับผมเดี๋ยวช่องของพี่จะโดนปิดนะครับโอเคนะครับขอแค่นี้นะครับซีซีอะไรกันอยู่ทุกคนด้วยนะครับใจจีสวัสดีครับโอ้ยลืมไปอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่องไม่ใช่หลานคนจีนครึ่งไทยกงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ